เจ็บแบบไหนขอให้เธอชดใช้แบบนั้น บาปกรรมที่เธอทำกับฉันขอให้เธอ
รักโพนทอง
สวัสดีครับมาพบกันแล้วนะครับนะครับวันนี้กับช่องรักโพนทอง Official ครับผม โอเคครับเจอไก่กับโต๊ะนี่ช่องรักโพนทองแน่นอนครับผมกับสบายดีนะครับพี่น้องสปป.ลาวฟังโขงนะครับเด้อเดี๋ยวขอมากดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับขอบคุณหลายๆครับผมนะครับวันนี้สอบผมคือแต่งเพลงหลองเพลงเทลิกฉันเพลงครับผมนะครับวันที่1
Okay.
เมษายนอย่าลืมนะครับเพลงผมติดปล่อยเป็นเพลงแรกนะครับมาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับผมนะครับ เหมือนที่ reaction เพลงครับผมนะครับพอดี น้องเจนนี่นะครับผมได้หมดถ้าสดชื่นนะครับปล่อยเพลงออกมาใหม่ครับซื้อเพลงซื้อว่าทวงคืนครับผม ปล่อยมาได้ประมาณ10 นาทีนะครับผมก็รีบมาทำเลยนะครับผมรีบมาทำเลยนะครับโอ้โหคนดูแป๊บเดียวนะครับ แค่ประมาณ5 นาทีนะครับจะ30,000 คนนะครับโอ้โหช่องแบบสุดยอดจริงๆครับผมคนตามเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเนื้อร้องทำนองสไตล์เพลง MV เป็นยังไงบ้างนะครับผมดูแอบดูคร่าวๆนิดนึงนะครับโอ้โหเพลงหนักแน่นมากนะครับ แบบ กลั่นออกมาจากหัวใจผู้หญิงเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าเพลงนี้นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวเป็นการเสียเวลาเชิญชมเลยครับทวงคืนเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นครับผมวันนี้ต้องขออนุญาตเอามา react นะครับเชิญครับ ค่ายได้หมดถ้าสดชื่นนะครับผม
ฉันเกิดอุบัติเหตุเมื่อ2 เดือนก่อน
อ๋อเล่าเรื่องราวเนาะ
ทำให้ฉันเดินไม่ได้ ฉันมีแฟนที่คบกันมา4 เดือน เขาคอยดูแลฉันมาตลอด ก่อนหน้านี้เราสองคนรักกันมาก แต่ตอนนี้ อะไรหลาย ๆ อย่างมันก็เริ่มเปลี่ยนไป จนฉันเริ่มไม่แน่ใจ ถ้าหากว่าฉันต้องเดินไม่ได้ไปตลอดชีวิต เขายังจะรักฉันอยู่ไหม
ความเจ็บครั้งนั้นมันทำให้จำ
เหมือนกันออกมาจากหัวใจผู้หญิงนะครับเนาะนะครับเนาะ
ทุกการกระทำยังจำขึ้นใจ ความรักที่ทำให้เสียน้ำตามาเท่าไร ต่อให้หลับตาลงยังไงก็ยัง
อันนี้เป็นการย้อนอดีตนะครับเนาะ ภาพย้อนอดีตก่อนจะรักกันเนาะตอนรักกันใหม่ๆเนาะตอนยังไม่แบบ
ไม่ลื ม
เกิดอุบัติเหตุหรือพิการนะเนาะนะครับใน MV นะครับ
ความเจ็บครั้งนั้นมันสอนให้รู
ว้าว
้
เซ็กซี่ร้อนแรงเนาะนะครับเจนนี่
ว่าความเจ้าชู้มันเป็นสันดาน
โอ้จังหวะล็อกครับ
กี่คน ที่ต้องทนกับคนไม่เอาทาน มันทรมานจนอยากจะยันหน้าเธอ ต่อจากนี้ อย่าเผาผีกันเลยดีกว่า ก็มันถึงเวลา ที่ฉันจะมาทวงคื
ทวงคืนครับผม
นโอ้ยเธอทำฉันเจ็บแบบไหนขอให้เธอชดใช้แบบนั้น
หนักแน่นครับท่อนฮุก
บาปกรรมที่เธอทำกับฉันขอให้เธอรับมันเหมือนที่ฉันเคยเจอ แค่อยากให้เธอได้รู้ ว่าผู้หญิงไม่ได้มีไว้หลอก เธอแค่คนกระจอก ที่หารักแท้ไม่เจอ เธอทำฉันเจ็บขนาดไหนกว่าจะผ่านมันไป ฉันต้องใช้เวลา กว่าฉันจะลุกขึ้นมาเช็ดน้ำตาตัวเองต้องใช้เวลาเท่าไหร่ ไม่อยากให้จบแบบนี้ แต่ศักดิ์ศรีไม่ได้มีไว้เหยียบ อย่าคิดจะเอาเปรียบที่เห็นว่าฉันเงียบฉันแค่ใช้ เวลา
โอ้ฟังแค่ท่อนนี้นะครับท่อนต้นๆนะฟังแค่ท่อนนี้แบบ
เพื่อกลับมา ทวงคืน
กลั่นมาจากหัวใจหญิงอะเนาะนะครับผมสุดยอดครับสุดยอด แน่นดีครับ
ต่อจากนี้ อย่าเผาผีกันเลยดีกว่า ก็มันถึงเวลา ที่ฉันจะมาทวงคืนโอ้ยเธอทำฉันเจ็บแบบไหนขอให้เธอชดใช้แบบนั้น
ท่อนฮุกสุดยอดครับท่อนฮุก
บาปกรรมที่เธอทำกับฉันขอให้เธอรับมันเหมือนที่ฉันเคยเจอ
โดนใจเลยนะครับ
แค่อยากให้เธอได้รู้ ว่าผู้หญิงไม่ได้มีไว้หลอก เธอแค่คนกระจอกที่หารักแท้ไม่เจอ เธอทำฉันเจ็บขนาดไหนกว่าจะผ่านมันไปฉันต้องใช้เวลา กว่าฉันจะลุกขึ้นมาเช็ดน้ำตาตัวเอ ต้องใช้เวลาเท่าไหร่
โอ้โหเสียงนี่สุดยอดครับน้องเจนนี่นะครับ
ไม่อยากให้จบแบบนี้
แต่ละท่อนนี่แบบ กันมาจากหัวใจหญิงนะครับโอ้โหสุดยอดครับ
แต่ศักดิ์ศรีไม่ได้มีไว้เหยียบ อย่าคิดจะเอาเปรียบ
เราเรื่องราวสุดยอดมากครับผม
ที่เห็นว่าฉันเงียบฉันแค่ใช้ เวลา เพื่อกลับมา ทวงคืน
โอ้เข้ามาเห็นเลยนะครับ
พี่เจต แล้วอุ้ม
ขอบใจนะอุ้ม ที่ช่วยวางแผนดัดสันดานผู้ชายชั่ว
โอ้ ที่ไหนได้แบบ
สร้อยเส้นเนี้ย
วันนี้กันนี่เอง
คงเป็นเงินของแกด้วยใช่ไหมเพื่อน
แล้ว ขาพี่
ๆพี่เดินได้ ผิดหวังเหรอ ที่มาวันเนี้ย ไม่ได้มาเอาเงินคืนหรอกนะ แต่พี่มาทวงความรักของพี่คืน อยากได้มากใช่ไหมเงิน
โอ้
ที่สุดแล้วฉันก็ได้รู้ว่าการที่จะมีใครสักคนรักเราจริงๆ
อื
มันไม่ง่ายเลย
ม
ความรักที่เราให้ไปมันกลับมีค่าแค่เงิน ไม่ต่างอะไรจากการซื้อความรักจากใครคนหนึ่ง เพื่อแลกกับความรักทั้งหมดที่เราลงทุนไป
โอ้ยเธอทำฉันเจ็บแบบไหนขอให้เธอ
โอ้โหสุดยอดครับ เห็นภาพทุกอย่างเลยครับผมแบบสุดยอดจริงครับ
ชดใช้แบบนั้น บาปกรรมที่เธอทำกับฉันขอให้เธอรับมันเหมือนที่ฉันเคยเจอ
โอ้โหทุกบรรทัดทุกท่อนนี้แบบกลั่นมาจากหัวใจหญิงเลยนะครับผมต้องขอบคุณมากครับค่ายได้หมดถ้าสดชื่นนะครับผมน้องเจนนี่นะครับผมเพลงชื่อว่าทวงคืนนะครับที่ผมมา reaction วันนี้ผมแบบสุดยอดมากๆครับผมสุดยอดมากๆคือฟังนี้แบบหัวใจหญิงกลั่นออกมาแบบแบบ คือทุกท่อนทุกทำนองนี่แบบหนักแน่นมากครับหนักแน่นมากนะครับ โอเคผมวันนี้ช่องมุนทองวิเชื่อก็จบไปแล้วกับการที่ทำ reaction นะครับผมเดี๋ยวเพลงอะไรจะเป็นเพลงต่อไปติดตามกันได้แล้วก็ฝากเพลงผมไปด้วยนะครับผมวันที่1 เมษายนย้ำกันอีกทีนะครับผมย้ำกันอีกทีครับขอฝากเพลงผมไปด้วยครับ นะครับผมวันนี้ขอบคุณมากที่ดูจนจบนะครับเดี๋ยวเจอกันโอกาสหน้าผมวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ